การวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญ นายสมศักดิ์โสพลสุขนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาเวียงครับ
ค่ะนายประสาทบริสุทธิ์นะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำคำค่ะนายณัฐวุฒิสิงห์จันทร์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
อยู่กับสาว Rissty พาเลาะในค่ำคืนนี้ค่ะพี่น้องคะวันคริสต์มาสนะคะ
ท่านสจอ่อนศรีบัวพาเรือน
ตอนนี้สาว Rissty พาเลาะมาเบิงดาวงามนะคะ
นะคะ แล้วก็มีท้องถิ่นอำเภอเสนางคนิคมด้วยนะคะ
อ่าในค่ำคืนแห่ดาววันคริสต์มาสกับสาว Rissty
แล้วก็มีนางจันทรานะครับ
ในช่อง YouTube ค่ะพี่น้องคะ
ศิลปะ
ศิลปะ
ตอนจิจะพามาเลาะเบิงดาวเนาะ
รายะที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ
ดาวใหญ่ค่ะพี่น้องคะอยู่ทั้งฟ้ามันลงมาได้
ก็มาร่วมงาน
แล้วก็นายกมลแผนจ่างนะครับ
จังไดเนาะ
ก็เป็นผอรพสตบ้านหนองคูของเรานะครับ
ค่ะ
ท่านก็จะมาร่วมกิจกรรมในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ
ค่ะจะเห็นได้ว่าวันนี้นะคะมีแขกผู้มีเกียรตินะคะระดับจังหวัดอำนาจเจริญเลยนะคะมาร่วมพิธีเป็นประธานเปิดงานของเราในวันนี้นะคะ
นี่
ในการจัดงานในครั้งนี้นะคะจะขาดเสียไม่ได้ก็คือท่านบาทหลวงสานิตพลมากนะคะเจ้าอาวาสวัดพระวิสุทธิวงศ์นะคะที่ดำเนินงานการจัดงานในครั้งนี้นะคะและก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้นำท้องถิ่นนะคะผู้นำชุมชน
ไหนล่ะ
บ้านหนองคูบ้านหนองคูโนนหนามแท่งนะคะแล้วก็ชุมชนนะคะให้ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการจัดงานใน
ครับผม
ไหนล่ะ
ครั้งนี้ ในครั้งนี้ให้สำเร็จขึ้นมาได้นะคะ
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าดาวดวงสุดท้ายที่เข้ามานี้น่าจะเป็นดวงดาวของบ้าน อบตใช่ไหมครับอบตน้ำคำน่าจะใช่หรือไม่ผมไม่แน่ใจนะครับ
ตื่นตาตื่นใจมากกันเลยทีเดียวใช่ไหมคะท่านผู้ชมที่เคารพรักคะ อ่าตอนนี้เรา
ตามดากสาลิติซะเนาะ
อ่า ให้ดูว่าดาวดวงไหนอยู่ในใจของเรานะคะเรามาดูว่าผลการตัดสินของคณะกรรมการนะคะจะโดนใจของเราหรือไม่นะคะ
นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
จะเห็นว่ามีเด็กๆลูกๆนักเรียนของเรานะคะก็ตื่นเต้นไม่แพ้กับ พิธีกรบนเวทีนะคะวันนี้เด็กๆก็ตื่นเต้นกันมากเลยอยากจะแสดงแล้วนะคะอยากแสดงให้กับแขกผู้มีเกียรติแล้วก็พ่อแม่พี่น้องชุมชนพระวิสุทธิวงศ์ของเราได้ได้ชมกันนะคะลูกๆหลานๆของเราก็เป็นผู้มีความสามารถนะคะกล้าแสดงออกวันนี้ก็จะมาแสดงให้กับผู้ปกครองแล้วก็แขกผู้มีเกียรติได้รับชมกันค่ะ
อุ๊ยสวยอ่ะ
วันนี้พิเศษนะครับวันนี้ในปีนี้ก็พิเศษนะครับเราจะมีการแสดงจากอนุบาลไปจนถึงป หก เลยนะครับปีนี้ ก็ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียน